ไข่ไรแดงมาโคร เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ไรแดงสยามนะครับ ไซส์เล็กกว่าถุงเล็กกว่านะฮะ เพราะงั้นเนี่ยลักษณะของไข่ไรแดงสยามเนี่ยจึงเหมาะสำหรับการอนุบาลลูกปลามากกว่าไข่ไรแดงมาโคร จริงๆฉีดให้แรงเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูไข่2อย่างนะครับ ที่เห็นอยู่ใน รูปนี้ก็คือจะเป็นไข่ไรแดงนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นไข่ไรแดงมาโครนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นไข่ไรแดงสยามนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ เพื่อนๆก็อาจจะสังเกตได้นะครับ ที่เห็นชัดๆก็คือว่า ขนาดของไข่ไรทั้งสองชนิดนี้ ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเห็นว่าทางซ้ายมือนะครับ ไข่ไรแดงมาโครเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ทางขวามือนะครับ ไข่ไรแดงสยามจะมีขนาดเล็กกว่านะครับ เดี๋ยวผมซูมลงไปดูใกล้ๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าลักษณะไข่นะครับ ลักษณะทางกายภาพภายนอกเนี่ย ลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ ต่างกันที่ขนาดก็เพราะว่านะครับ ไข่ไรแดงมาโครเนี่ยใน1ฟองนะครับ จะประกอบไปด้วยไข่2ใบนะฮะ ไข่2ใบนั่นคือสามารถออกมาได้2ตัวนะครับ ออกลูกออกมาได้2ตัว ส่วนไรแดงสยามนะครับ ที่มีขนาดเล็กกว่านะครับ ก็จะมีไข่1ฟองนะครับ ต่อ1ใบนะฮะ ก็เพราะงั้นก็จะออกมาได้แค่1ตัวนะครับ แต่ว่าลักษณะการขยายพันธุ์ของเขานะครับ ก็คือเป็นการแตกตัวการวางไข่เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ลักษณะโดยทั่วไปของไรแดงทั้งสองแบบเนี่ยทำไม ถึงต้องแยกแยะออกจากกันนะครับ ลักษณะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไรแดงเนี่ยออกมาเป็นตัวนะครับ ตัวโตสุดของแต่ละ แต่ละสายพันธุ์นะครับจะไม่เท่ากันอย่างเช่น ถ้าเป็นไรแดงสยามนะครับไรแดงสยามเนี่ยโตสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.9 มิลนะครับก็คือไม่ถึง 1 มิลลิเมตรนะครับ ก็ขนาดเล็กลงมากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไรแดงมาโครนะครับไรแดงมาโครเนี่ยจะมีขนาด มากกว่าไรแดงสยามอยู่ประมาณ 2 เท่านะครับ หรืออยู่ที่ประมาณ 2 มิลลิเมตร นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 2 มิล กับ 1 มิลจะไม่ง่ายเลขกลมๆประมาณนี้นะฮะเพราะงั้นเนี่ยลักษณะของไข่ไรแดงสยามเนี่ยจึงเหมาะสำหรับการอนุบาลลูกปลามากกว่าไข่ไรแดงมาโครเพราะว่าหลังจากที่ ฟักออกมาเป็นตัวนะครับตัวนี้นะฮะ ที่มีขนาดเล็กกว่า อย่างนี้เนี่ยก็จะสามารถกินได้เลยนะครับสำหรับ ลูกปลาแรกเกิดนะครับสามารถกินได้เลยเพราะว่าขนาดเล็กกว่าในขณะที่ไข่ไรแดงมาโครนะครับมีขนาดใหญ่กว่า ก็ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่ถ้าเรารู้จักนะครับไรแดงจะสามารถลูกปลาเนี่ยจะสามารถกินไรแดงได้ประมาณวันที่ 5 ขึ้นไปนะครับวันที่ 5 ขึ้นไปถึงจะกินได้แต่ถ้าเกิดเป็นไรแดงสยามนะครับ ลูกปลาเนี่ยสามารถกินได้ตั้งแต่ มื้อแรกของเขาเลยนะครับเพราะว่ามีขนาดเล็กลงมากนะครับ ประมาณนี้ครับความแตกต่างของไรแดง2สายพันธุ์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา ทดสอบนะครับโดยการฟักให้ดูนะฮะ โดยการฟักให้ดูโดยที่ว่าระยะเวลาในการฟักของเขาก็จะประมาณ 3 วันนะครับเท่าๆกันเนาะเดี๋ยวผมจะฟัก นะครับโดยการที่จะ ใช้เหลี่ยมนะครับที่เตรียมเอาไว้ นะครับ1อันก็จะเป็นไข่ สำหรับฟักไรแดงมาโครนะครับทางด้านซ้ายมือส่วนไรแดงสยามจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับการฟักก็เหมือนกับไรแดงทั่วไปก็คือเอาไข่ไปลอยลงในน้ำนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับสักครู่ ตอนนี้ผมก็จะทำการ หยิบไข่ไรแดงมาโครเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไรแดงสยามนะครับไซส์เล็กกว่าถุงเล็กกว่านะฮะก็จะ เอาลงไปฟักก่อนนะครับ ครับวิธีการฟักผมก็จะฟักด้วยน้ำเปล่านะครับโดยที่ใช้น้ำที่ เราพักน้ำไว้แล้วนะครับแล้วก็ภาชนะที่เราจะใช้นะครับ ควรจะใช้แยกกันนะไม่ว่าจะเป็นช้อนที่ใช้ตักนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ เล็กๆแบบนี้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปใน ฝั่งนี้นะครับเป็นไรแดงสยาม 1ช้อนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนช้อนนะฮะผมจะไม่ให้ปนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไรแดง2สายพันธุ์นี้มันปนกันมันจะแยกไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นไรแดงมาโครนะครับที่เรานิยมเลี้ยงกันทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับข้อดีของไรแดงสยามเนี่ยจะตัวเล็กกว่านะครับ เหมาะสำหรับการอนุบาลลูกปลามากกว่านะ ก็ ให้ขนาดเท่าๆกันนะครับที่จะมาฟัก โอเคครับตอนนี้ก็ จะเห็นว่าขนาดของปริมาณไข่นะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับที่ผมเอามาฟักนะครับก็ใส่ลงไปเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ช้อนของใครของมันนะครับในการคน โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะ ปลิวขึ้นมาติดอยู่ด้านบนนะครับการฟักไข่ไรแดง ปกติเราก็จะคนนะครับมันคน ก็สักประมาณวันละ 2-3 ครั้งก็ได้ครับ อีกอันนึงนะฮะก็ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เขาฟักออกมาเป็นตัวแล้วเนี่ยเราจะ สังเกตลักษณะของเขาได้ยังไงบ้างนะครับทั้งขนาดแล้วก็ทั้ง ปริมาณนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ฝั่งไหนจะ ฟักได้เร็วกว่ากันนะครับแล้วก็ขนาดของตัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไรแดงสยามจะมีขนาดเล็กกว่าไรแดงมาโคจริงไหมนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะรอประมาณ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลอีกทีหนึ่งนะว่าจะมีฟักออกมามากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ